สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มารีวิววิธีการตัดผมแล้วก็ย้อมสีผมให้กับหมอม้านะ พอดีหมอม้ามาแล้วก็แบบอ้าวคือเขาไม่ค่อยจะชอบไปร้านเสริมสวยนะ ก็เลยวันนี้เลยจัดการเลยนะ เพราะว่าผมขาวเยอะมากแล้วนะ ก็คือวันนี้จะใช้สีย้อมผมของ ดีแคช นะ เป็นสีน้ำตาลออกแดงนะมะฮอกกานีนะ ก็เออสำหรับ การใช้นะก็จะมีครีม ครีมทำสีผมนะ แล้วก็เอ่อไฮโดรเจนนะสำหรับคนที่แบบว่า เอ่อถ้าผมเส้นใหญ่นะ แล้วก็แบบเป็นผมขาวบางครั้งเนี่ย การปิดผมขาวมันก็จะยากหน่อยนะ ก็เราก็ใช้แบบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะไฮโดรเจน แต่สำหรับใครที่แบบฟอกสีผมมาแบบกัดสีผมมาเยอะๆนะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ หก หรือ สาม เท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมนะ ถ้าเส้นเล็กมากๆเนี่ยควรจะใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเกิดยังยังพอไหวก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สำหรับของของหมอม้าอยู่นี่ก็คือเส้นใหญ่นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใช้แบบเพื่อปิดผมขาวนะ เพราะว่าการปิดผมขาวไม่ได้ง่ายนะ อันนี้ก็คือยูก็ตัดผมให้ก่อนนะ เอ่อ เมื่อผมคือเอ่อลักษณะศีรษะของหมอม้านี่คือจะแบนมากนะ <laughs> คือเวลาแบนแล้วผมแล้วหัวไม่ทุยนะ เราจะต้องตัดผมด้านข้างออกให้เยอะ เพื่อที่จะให้แบบ ทรงมันแบบทุยขึ้นนะ อันนี้คือยูก็ตัดเองเลยนะคะ <laughs> ก็เอ่อเมื่อเราตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผสมสีนะ สีที่ใช้คือสีของ ดีแคช สีนี้นะ ก็เป็นสีน้ำตาลออกมอกกันนี้นะ คือจะชอบแนวแนวสีประมาณนี้นะ สีประเภทนี้นะคะ จะออกแดงนิดนึงนะ มันก็จะแบบทำให้ผมไม่ดำเกินไปนะคะ ก็จะเหมาะนะกับการปิดผมขาวนะ เอ่อสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะคะของ ดีแคช ก็มีในตะกร้าด้านล่างนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่ามีปัญหาเรื่องว่าเม็ดสีมันได้สีไม่เข้มข้นนะ แนะนำให้ใช้ของ ดีแคช นะคะ สีแน่นมากและสีสวย